สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอโปรแกรม Calculator หรือโปรแกรมเครื่องคิดเลขนะครับ ทางคณิตศาสตร์ เริ่มที่ปุ่มแรกกันเลยนะครับ ตอนนี้ผมจะนำเสนอปุ่มเลขศูนย์ถึงเลขเก้านะครับ เริ่มที่ปุ่มเลขศูนย์ก่อนครับ ปุ่มเลขศูนย์เราจะใช้ชื่อแทนว่า Zero Action Performance นะครับ เลขศูนย์ถึงเลขเก้านี่ก็คือเปลี่ยนแค่ข้างหน้านะครับ จากเลขศูนย์ก็เปลี่ยนจาก zero เป็น one เปลี่ยนจาก one เป็น two นะครับ โค้ดของเลขศูนย์ครับ โค้ดของเลขหนึ่งครับ โค้ดของปุ่มเลขสองครับ โค้ดของปุ่มเลขสามครับ โค้ดของปุ่มเลขสี่ครับ โค้ดของปุ่มเลขห้าครับ โค้ดของปุ่มเลขหกครับ โค้ดของปุ่มเลขเจ็ดครับ โค้ดของปุ่มเลขแปดครับ โค้ดของปุ่มเลขเก้าครับ จากลักษณะของปุ่มตัวเลขนะครับ ข้อแตกต่างของมันก็อยู่แค่ชื่อคำสั่งนะครับ คือโค้ดเหมือนกันหมดทุกอย่าง เปลี่ยนแค่ชื่อคำสั่งด้านหลังครับ เปลี่ยนในช่องนี้ครับ ต่อไปจะเป็นโค้ดสัญลักษณ์นะครับ บวกลบคูณหาร เริ่มต้นที่เครื่องหมายบวกก่อนครับ ในปุ่มของเครื่องหมายบวกเราจะใช้ชื่อคำแทนว่า add action performance นะครับ เครื่องหมายลบครับ เครื่องหมายคูณครับ เครื่องหมายหารครับ ต่อไปจะเป็นโค้ดของเครื่องหมายปุ่มเท่ากับนะครับ ในปุ่มเท่ากับเราจะใช้ชื่อว่า equal action performance นะครับ โค้ดของปุ่มเท่ากับจะมีดังนี้ครับ ต่อไปจะเป็นฟังก์ชันเสริมที่เราใส่มานะครับ เช่นเลขยกกำลัง เลข square root เลขที่ติดรากด้วยนะครับ เราจะเริ่มต้นกันที่เลขติดรากก่อนนะครับ ปุ่มติดราก เราจะใช้ชื่อแทนปุ่มว่า cube root action performance นะครับ โค้ดของปุ่มติดรากมีดังนี้ครับ ต่อไปจะเป็นโค้ดของยกกำลังนะครับ จะมีโค้ดดังต่อไปนี้นะครับ ต่อไปเป็นเลขติดรูทนะครับ จะมีโค้ดดังต่อไปนี้ครับ ต่อไปจะเป็นฟังก์ชันเสริมอีก สาม ตัวนะครับ ที่เราใส่เข้ามาคือ sin cos tan เริ่มต้นจากปุ่ม sin ก่อนครับ จะมีโค้ดดังต่อไปนี้นะครับ ในปุ่ม sin เราจะใช้ชื่อว่า sin action performance นะครับ โค้ดของปุ่ม sin มีดังนี้ครับ ต่อไปจะเป็นปุ่ม cos ครับ ในทางปุ่ม cos เราจะใช้ชื่อว่า cos action performance นะครับ คือตั้งตามตัวของสัญลักษณ์เลย โค้ดของปุ่ม cos จะมีดังนี้ครับ ต่อไปจะเป็นปุ่ม tan ครับ ในปุ่ม tan เราก็ตั้งชื่อของปุ่มว่า tan action performance นะครับ โค้ดของปุ่ม tan ก็จะมีดังนี้ครับ ต่อไปจะเป็นปุ่ม cancel นะครับ กับปุ่ม clear เริ่มกันที่ปุ่ม cancel ก่อนครับ ในที่นี้ปุ่ม cancel เราตั้งชื่อว่า reset action performance นะครับ ในปุ่มนี้คือการเคลียร์ค่าทั้งหมดให้กลับมาเป็นที่ค่าศูนย์ทั้งหมดครับ โค้ดของปุ่ม reset หรือปุ่ม clear มีดังนี้ครับ ต่อไปเป็นปุ่มเคลียร์นะครับ ปุ่มเคลียร์จะมีโค้ดดังต่อไปนี้นะครับ ในปุ่มเคลียร์ในที่นี้คือคล้ายกับลบค่าในปุ่ม backspace ของแป้นพิมพ์นะครับ ส่วนฟังก์ชันเสริมต่อไปที่เราใส่มาอีกสามตัวก็คือ load clear save สามปุ่มนี้นะครับ จะมีค่าในการจัดเก็บข้อมูลที่คำนวณออกมาแล้วนะครับ ให้จัดเก็บไว้ใน Memory เริ่มต้นกันที่ปุ่ม Save ครับ ต่อไปจะเป็นปุ่ม Load นะครับ Load ในที่นี้คือเรียกข้อมูลจากค่าหน่วยความจำนะครับ ขึ้นมาใช้งานได้ครับ ต่อไปเป็นปุ่มเคลียร์ครับ คือล้างข้อมูลที่อยู่ใน Memory ออกให้หมดครับ ต่อไปจะเป็นปุ่มหน้าจอแสดงตัวเลขนะครับ ในที่นี้เราจะใส่เข้ามา สาม ปุ่มนะครับ ซึ่งปุ่มเล็กสุดคือปุ่ม Memory ปุ่มที่ไว้จัดเก็บข้อมูล ส่วน สอง ปุ่มบนคือปุ่มแสดงผลนะครับ เริ่มจากช่องแรกก่อนเลย ในที่นี้เราจะตั้งปุ่มแรกว่า Display to Action Performance นะครับ จะมีต่อปุ่มที่สองครับ เราตั้งชื่อ private void display action performance นะครับ display หนึ่งนะครับ กับ display สอง ส่วนปุ่มเล็กเราจะตั้งชื่อว่า memory display action performance นะครับ เมื่อเราได้เขียนโค้ดตามที่ผมได้นำเสนอไปแล้วนะครับ พอกดรันก็จะได้การแสดงผลดังต่อไปนี้ครับ ในที่นี้สามารถใช้งานของโปรแกรมได้เลยนะครับ ยกตัวอย่างเช่นผมจะทำใช้งานเครื่องหมายบวกครับ ในการจัดเก็บข้อมูลก็สามารถใช้ได้ครับ ในที่นี้ผมจะแสดงผลของสามปุ่มที่เราได้เพิ่มเข้าไปนะครับ ตอนนี้ผมได้เซฟ เจ็ดสิบห้า ไว้ในช่อง Memory นะครับ เราจะเรียกขึ้นมาใช้งานโดยการกดปุ่มโหลดครับ เราสามารถเรียกข้อมูลกลับขึ้นมาใช้งานได้ ถ้าเราต้องการที่จะลบข้อมูลที่อยู่ใน Memory ออกก็ให้กดปุ่มเคลียร์ครับ จบการนำเสนอครับ